สุดป่าเถื่อนเปิดใจสามทหารรัสเซียแลกตัวเชลยศึกเผยถูกทรมานสารพัดและแฉยูเครนจัดฉากตบตาตะวันตก จากกรณีที่วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักข่าวซินหัวรายงานว่าสำนักงานประสานงานเพื่อการปฏิบัติต่อเชลยศึกเปิดเผยว่ายูเครนและรัสเซียได้ดำเนินการแลกเปลี่ยนเชลยศึกครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ความขัดแย้งระหว่างสองประเทศปะทุขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ซึ่งทำให้ชาวยูเครน สองร้อยสิบห้า รายในจำนวนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ทหาร หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ รายถูกปล่อยตัวกลับบ้านกลุ่มคนที่ถูกปล่อยตัวประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ทหารจากกองพันอาชอฟซึ่งเคยสู้รบเพื่อควบคุมโรงงานเหล็กกล้าอาชอฟสตอลในเมืองมาริโอโปลรวมถึงทหารจากกองทัพเรือยูเครนหน่วยรักษาความมั่นคงยูเครนศุลกากรยูเครนและหน่วยงานอื่นๆตลอดจนพลเรือนสองรายที่ได้รับการปล่อยตัวระหว่างการแลกเปลี่ยนเชลยศึกโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดียูเครนเปิดเผยว่าพลเมืองต่างชาติสิบรายถูกปล่อยตัวจากการคุมขังของรัสเซียภายใต้การแลกเปลี่ยนดังกล่าวด้วยสำหรับรัสเซียได้รับเชลยกลับคืน ห้าสิบห้า คนและที่สำคัญคือเศรษฐีชาวยูเครนที่ใกล้ชิดกับผู้นำรัสเซียนั่นก็คือนายวิกเตอร์เมดเวซุกซึ่งก็เป็นนักโทษในความผิดฐานกบฏจากการช่วยเหลือรัสเซียและหนุนองค์กรก่อการร้ายที่ผ่านมาเป็นพันธมิตรทางการเมืองและเป็นคนวงในของรัฐบาลนายวลาดิเมียร์ปูตินต่อมาทางด้านของสวิตด้านิวส์สื่อรัสเซียได้มีการเผยแพร่คลิปซึ่งก็เป็นบทสัมภาษณ์ของทหารรัสเซียที่ได้รับการแลกเปลี่ยนตัวโดยวิกเตอร์เบลอฟหนึ่งนายทหารที่มีการเปิดเผยว่าพวกเขาถูกจับกดน้ำทุบตีและเจาะหูและเจาะจมูกของพวกเขาบางคนถูกทิ้งไว้โดยไม่มีม้ามและมีปัญหาหัวใจและตอนนี้กำลังรักษาตัวในโรงพยาบาลการทรมานดำเนินต่อไปเกือบทุกวันที่เขาอยู่เพียงครั้งเดียวที่เขาถูกนำตัวไปอยู่ในห้องขังและได้รับการอนุญาตให้โทรหาญาติของเขาเพื่อทำการแสดงให้ตะวันตกเห็นถึงความเป็นมนุษย์ของระบอบเคียฟในขณะที่พาเวลหยุนได้มีการกล่าวว่าพวกยูเครนทรมานพวกเขาด้วยไฟฟ้าช็อตทุบตีเผาตัวอักษร Z และ V ด้วยหัวแร้งทั้งนี้นักโทษไม่เพียงแต่ถูกทุบตีแต่ยังเหลือรอยฟกช้ำในรูปของ แซด วี สัญลักษณ์เหล่านี้ถูกเผาบนร่างกายด้วยหัวแร้งและพวกเขายังต้องเผชิญกับความรุนแรงทางจิตใจและการโฆษณาชวนเชื่อในห่วงหกวันแรกหลังจากถูกจับเข้าคุกพวกเขาไม่ได้รับอาหารเลยพวกเขาได้รับน้ำขวดเดียวสำหรับสองคน พวกเขาถูกพาไปห้องน้ำวันละครั้ง ไม่มีความเมตตาแม้แต่กับผู้บาดเจ็บ และหยุนก็ยังได้มีการตั้งข้อสังเกตว่า พวกเขาไม่สนใจใครเลยที่จะถูกแลกเปลี่ยนสำหรับเขา สิ่งสำคัญที่สุดคือกลับบ้าน และทหารรายสุดท้าย วิกเตอร์ คลาฟเซนโก เขาก็ได้มีการกล่าวว่าเขาภาคภูมิใจที่ไม่ได้ละทิ้งภาษารัสเซีย แต่กองทัพยูเครนกลับกลายเป็นว่าไม่พูดภาษาของตนเอง แม้ในระหว่างการต่อสู้ เขาลากเพื่อนที่บาดเจ็บมากับตัว และก็กำลังมองหาทางออกไปหาคนของเขา และก็ได้ยินคำพูดภาษารัสเซีย เขาจึงตัดสินใจเข้าไปขอความช่วยเหลือ แต่กลับกลายเป็นว่าคนเหล่านั้นคือพลร่มชาวยูเครน พวกเขาขู่ว่าจะฉีกทหารของเราออกเป็นชิ้นๆ และขายพวกเขา จากนั้นการคุกคามดังกล่าวยังคงดำเนินต่อไป เมื่อพวกเขาถูกจับเข้าคุก ในศูนย์กักกันก่อนการพิจารณาคดี สถานการณ์แตกต่างกันเล็กน้อย ที่นั่นพวกเขาเรียกชื่อบ่อยๆ และล้อเลียนข่มขู่ ตอนนี้ฝันร้ายจะจบลงแล้ว เขาถูกแลกเปลี่ยน และตอนนี้เขากำลังพักฟื้นในโรงพยาบาล
สาย healthy ต้องลองเลยค่ะ สับปะรดภูแลอบแห้งไซส์ minimal snack ที่ไม่เหมือน snack รสหวานอมเปรี้ยว อร่อยฟินลงตัวสุดๆ น้ำตาลน้อยใส่ใจสุขภาพแถมวิตามินซีสูงอีกด้วยนะคะ ชิ้นเล็กพอดีคำกินได้ทุกที่ทุกเวลา ขนาด สองร้อยหกสิบ กรัม ราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ค่ะ ซื้อ ห้ากล่องแถม หนึ่ง กล่องทันทีในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าโทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม รีบโทรมาเลยนะคะ